เข้าไปแล้ว <laughs> เข้าไปแล้ว เป็นไง
นี่คือมาม่าโอเคที่แพงที่สุด แพงนะ พะแนงเนื้อ Give me more.
งานเสร็จแล้ว
โฟมอสโอเมก้าสูตรใหม่ มี ดี เอช เอ เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเมก้า สามหกเก้า ผสมได้อาหาร พี ดี เอ็กซ์
ไอ้ไม่ครับ
โฟมอสโอเมก้า สามหกเก้า
มาม่าโอเคทาโกยากิงเอ้ยทาโกยากิแพง อิงโอเคเลยขออีกได้ปะ
หลากหลายอาการจากกรดไหลย้อน บรรเทาด้วยเจ็ดคุณสมบัติจากกาวิสคอน Dual Action ชนิดน้ำ
งานก็เลือกไม่ได้ แต่กาแฟเลือกได้มอคโคนาซีเล็ค หอมกำลังโดน คั่วกำลังดี เต็มรสกาแฟ มอคโคนาซีเล็คและเอสเปรสโซ่
การเสียวฟันนะคะเกิดจากการที่มีสิ่งกระตุ้นค่ะทานของร้อนเย็นหวานฟันนะคะได้รับการสัมผัสแล้วก็รู้สึกถึงความเสียวแปลบๆจี๊ดๆหากไม่รีบดูแลการเสียวฟันอาจรุนแรงขึ้นค่ะ Sensodyne Multi Care ออกแบบมาเพื่อคนที่เสียวฟันโดยเฉพาะค่ะช่วยลดการเสียวฟันได้ก็เป็นสูตรที่ใส่โพแทสเซียมไนเตรตนะคะและเสริมฟลูออไรด์ช่วยปกป้องทำให้ฟันแข็งแรงพิสูจน์แล้วนะคะดิฉันแนะนำ Sensodyne Multi Care ค่ะ
ฟันโอลาวาระเบิดความฟินกับคุกกี้ไส้ช็อกลาวาเยิ้มเต็มคำลองเลย
ออกจากกรอบเดิมๆใช้ชีวิตฟินแบบไร้ขีดจำกัด ยามาฮ่าฟินใหม่รับประกันห้าปีแบบไม่จำกัดระยะทางถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้
ใหม่เจเล่บิวตี้มีไฟเบอร์เพิ่มกากในระบบทางเดินอาหารช่วยกระตุ้นการขับถ่ายรสชาหมักคอมบูชาอร่อยลองเลย
เจ มีอาหารที่เป็นเนื้อปลาเกรดพรีเมียมไหม
ขอแบบแน่นๆเต็มๆคำอ่ะแล้วก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำมามีเปล่า
มี
โอ้
ดี
ไลท์มีโอดีไลท์เหมียวไลท์เลยมีแมวต้องมีโอ
รวมญาติตั้งยี่สิบคนต้องราดหน้าธัญพืชฝีมือแม่
เราเลือกได้ที่จะใส่ใจตัวเองขอแนะนำ Ensure Go Plant Based คัดสรรจากโปรตีนพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ พินัวข้าวถั่วเหลืองพร้อม เอช เอ็ม บี Ensure Go Plant Based ทางเลือกใหม่ที่ต้องลอง
เลือกแอร์ให้สุดที่รัก เลือกที่ล้างตัวเองได้สบาย Air Haier ยู วี Cool Series
ทำอะไรมา ดูดีจังเลย
เพราะเจ๊ใช้ Dreamy Creamer Milky Cream มีส่วนผสมนมผงจากนิวซีแลนด์ อัปเกรดเมนูนมหลากหลายให้อร่อยดูดี เข้มข้นหอมนมชัด Dreamy Creamer Milky Cream
ซื้อประกันรถสองบวกที่เงินชัยโย คุ้มครองนาน สอง ปี แถมพรบนาน สอง ปี ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน ยี่สิบสี่ เดือน จ่ายแค่เดือนละ ห้าร้อย กว่าบาท สนใจซื้อประกันรถสแกนเลย หรือโทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 สาม สาม สาม
ใหม่ไฮยีน Forever Young ความหอม boost เพิ่มความสดใส ใช้คู่กันสะอาด หอมนาน สิบห้า สัปดาห์
ดื่ม เอส ยี่สิบหก Gold ยู เอช ที ที่มีสฟิงโกไมอิลิน นี่ เอส ยี่สิบหก Gold ยู เอช ที
ไปกินหม่าล่ากัน
ร้อนอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
ต้องหม่าล่ายังไง
หม่าล่าซารุราเมนกับเส้นเหนียวนุ่มในซอสซารุผสานน้ำมันหม่าล่าและหมูสับผัดหม่าล่าหอมเครื่องเทศอร่อยเย็นสดชื่นเผ็ดสไตล์ญี่ปุ่นที่
อาจิบังราเมน
หกฉากครับจานอาทิตย์นี้
เห็นผู้หญิงที่นั่งตรงนั้นไหม นี่เหรอเอออย่าบอกใครนะฉันน่ะแอบชอบโกลันนะสิ
ไอ้โกลันเหรอ
แม่งจะเสียงดังไอ้เติ้ลเขาซีดอ้าแล้ววะดูคลิปโป๊ชัวร์เขาอะดูคลิปบีบสิวรู้ได้ไง
อุ้ยออกมาแล้วโอ้โหสิวหัวช้างสะใจ
เดี๋ยวอาจารย์ขอสั่งข้าวก่อนได้ไหมฮัลโหลขอข้าวนะ
มาแล้วครับ
ไข่ตุ๋นมาแล้ว
เวลานี้ส่งด่วนจังเลยนะคะเนี่ย
เออเดี๋ยวก่อนหน้าตาเหมือนลุงพันธ์นะเนี่ยลุงพันธ์ที่ออกเพลงใหม่อ่ะใหญ่ทะลุใหญ่ใช่
อันนั้นเท่งเถอะเธออ๋อฮะ
อ๋อฮะบัดซบจังเลย
วันอาทิตย์นี้ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า ห้ามสายกันนะจ๊ะ
แดงไหน
แดงในตัวจี๊ดแดงในเปรี้ยวจี๊ดต้องแฟนตาแดงมะนาวโซดาใหม่เปรี้ยวซ่าเป็นตัวจี๊ดแบบไม่ซ้ำใครต้องแฟนตาแดงมะนาวโซดา
อร่อยสูตรใหม่ต้องโดน
อ้อเอาครีมนวดผมอิงไปใช้สินะ
เปล่าแต่อิงควรใช้ ทู in วัน ของโอ้นะ
ใหม่ Head and Shoulders แชมพูผสมครีมนวดผมในขวดเดียว ช่วยขจัดรังแคและช่วยบำรุงผม
ครีมนวดผมเหรอ
ไม่ใช่ ทู in วัน ของอิง
Head and Shoulders ทู in วัน
อยากมีเงินรวยล้นฟ้าให้มาหาก
ลิ่นปากต้องดาลี่เฟรชโปรเทคแปรงปุ๊บปากหอมมั่น สิบสอง ชั่วโมง ใหม่ Bleach Excel Signature Peony Love ขจัดคราบหนักหอมหรูนาน สี่ สัปดาห์